การปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยเป็นขบวนการที่เจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยมาเจรจากันนะคะเพื่อทำความตกลงกัน ในกรณีปรับเงื่อนไขสัญญานะคะในการชำระหนี้ให้เหมาะสมกับ สภาพรายได้หรือว่ากระแสเงินสดของลูกหนี้นะคะ คนที่จะมาปรับโครงสร้างหนี้ได้เนี่ยเป็นได้ทั้งกับลูกหนี้ที่เป็นภาคธุรกิจนะคะแล้วก็ลูกหนี้รายย่อยที่เป็นประชาชนทั่วไป2กลุ่มหลักๆที่ ลูกหนี้จะสามารถเข้าไปเจรจาได้กลุ่มแรกก็คือลูกหนี้ที่ยังไม่ได้เป็นหนี้เสียหรือที่เราเรียกว่า NPL นะคะสำหรับกลุ่มที่2นะคะสำหรับ ลูกหนี้ที่จะไปคุยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้ธุรกิจหรือรายย่อยที่เป็น NPL แล้วนะคะก็สามารถที่จะคุยเพื่อปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ วิธีการเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 6 วิธีการซึ่งเราสามารถที่จะใช้ 1 หรือ 2 หรือ 3 วิธีการรวมๆกันได้ขึ้นอยู่กับการเจรจานะคะอันแรกก็คือการยืดหนี้นะคะซึ่งจะเป็นวิธีการโดยทั่วไปแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ทำกันนะคะวิธีการที่2ก็คือการพักชำระเงินต้นนะคะซึ่งวิธีการนี้ก็เป็นการช่วยลดภาระที่จะจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ย ลงชั่วคราวอันที่3นะคะก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะเพื่อที่ว่าอันนี้หลักๆก็คือเงินก้อนที่จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ย จะได้ไปตัดเงินต้นได้มากขึ้นนะคะวิธีการที่4ก็คือการตีทรัพย์ชำระ หนี้นะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าท่านเป็นธุรกิจหรือว่าท่านเป็นรายย่อยก็ตามแล้วก็มีหลักประกันมีอะไรที่จะสามารถที่จะมาใช้ในการตีทรัพย์เพื่อโอนชำระหนี้บางส่วนหรือทั้งหมดได้อันที่5นะคะก็คือการเปลี่ยนประเภทหนี้ หนี้บางส่วนอย่างโดยเฉพาะหนี้ของรายย่อยนะคะก็จะเป็นหนี้ระยะสั้น2ปี3ปีการเปลี่ยนประเภทหนี้เนี่ยก็จะทำให้ระยะเวลาในการผ่อนชำระเนี่ยยาวขึ้นนะคะและถ้าหนี้ระยะสั้นอัตราดอกเบี้ยก็จะสูงถ้าปรับเป็นหนี้ระยะยาวได้นะคะ4ปี5ปีอัตราดอกเบี้ยก็จะปรับลดลงมานอกจากนี้เนี่ยสุดท้ายในการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยก็เป็นการปิดบัญชีนี่คือวิธีการถ้าท่านมีทรัพย์นะคะหรือว่ามีเงินก้อนนะคะ สามารถที่จะมาปิดบัญชีเจรจาขอลดดอกเบี้ยแล้วก็ ลงได้นะคะเมื่อท่านได้ปรับปรุงหนี้เดิมไปแล้วนะคะลูกหนี้ก็สามารถที่จะเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อจะขอสินเชื่อใหม่หรือเม็ดเงินใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาแล้วก็ศักยภาพของลูกหนี้แต่ละรายซึ่งสามารถเจรจากันได้นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันจะมีอีก แนวทางหนึ่งนะคะสำหรับการที่จะเปลี่ยนเงื่อนไขหนี้เดิมนะคะอันนี้ก็คือการที่จะรีไฟแนนซ์ไปเจ้าหนี้ใหม่เลยที่ให้เงื่อนไขสินเชื่อที่ดีกว่าที่สถาบันการเงินอื่นซึ่งลูกหนี้ก็อาจจะใช้แนวทางนี้ได้พิจารณาได้อีกทีหนึ่งค่ะอย่ารอให้ ภาระหนี้พอกพูนหรือว่ากำลังความสามารถอยู่ในขั้นปัญหาเยอะนะคะการคุยแก้ปัญหาได้เร็วเนี่ยมันจะช่วยทำให้ท่านเนี่ย ลดหนี้แล้วก็หลุดพ้นจากปัญหาได้เร็วขึ้นนะคะแต่ว่าเงื่อนไขอีกอันนึงที่จะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ได้สำเร็จจริงๆเนี่ยก็คือการที่จะต้องเปิดใจคุยกันกับเจ้าหนี้นะคะคุยกันในรายละเอียดความสามารถรายได้ที่แท้จริงนะคะแล้วก็แสดงให้เขาเห็นว่าเราต้องการที่จะชำระหนี้แน่ในอนาคตนะคะเพื่อจะวางแผนร่วมกันนะคะในการที่จะ ปรับโครงสร้างหนี้